ทีนี้คำว่ากระสันกระสัน ในภาษาคนผูกมัดให้แน่นผูกมัดให้แน่น ก็เรียกว่ากระสัน ผูกอย่างกระสันกระสันมัดให้แน่น แต่ในภาษาธรรมมันหมายถึงปฏิกิริยาที่เกิดมาจากกิเลสตัณหา มีกิเลสตัณหา มันก็กระสันคือยึดมั่นถือมั่นอย่างเหนียวแน่นในสิ่งนั้นสิ่งนี้ ผูกกระสันในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความรักความพอใจหรือกระสันอย่างยิ่งในตัวตน ของตนอย่างนี้เรียกว่าความกระสัน ธรรมดาหมายถึงความรักอย่างมากที่สุดเรียกว่ากระสัน แต่ในภาษาธรรมะหมายถึงมันไป รักยึดมั่นถือมั่นอย่างยึดมั่นถือมั่นในตัวตนของตน จึงเห็นได้กันแล้วว่ามันมั่น มั่นอย่างมั่นถึงขนาดไหนกระสันมั่นคงถึงขนาดไหน ถ้ายึดมั่นถือมั่นด้วยอุปาทาน กระสันในภาษาคนนี่ไม่เท่าไรเดี๋ยวแต่พักเดียวก็บางทีก็เลิกกันก็มี แต่ถ้าว่ากระสันในภาษาธรรมด้วยกิเลสตัณหาอวิชชาแล้วมันตลอดกาลเลย มันเหนียวแน่นมันมั่นตลอดกาลเลย